จังหวัดชลบุรีครับ อำเภอสัตหีบ
โซเชียลเดือดหนุ่มกัมพูชาอัดคลิปสุดกร่างท้าทายคนไทย ลั่นพิกัดชัดสัตหีบชลบุรีเย้ย กลัวจนตัวสั่นกลายเป็นประเด็นร้อนที่สร้างความไม่พอใจอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ หลังจากมีผู้ใช้โซเชียลมีเดียเผยแพร่คลิปวิดีโอของชายชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมท้าทายคนไทยอย่างโจ่งแจ้ง พร้อมบอกพิกัดที่ตนเองอาศัยอยู่อย่างชัดเจน ภายในคลิปชายคนดังกล่าวได้พูดด้วยน้ำเสียงยั่วยุและท่าทีที่ไม่เกรงกลัว โดยระบุว่าตนเองอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอสัตหีบ และยังท้าทายต่ออีกว่าอยู่ใกล้ๆทหารเรือแล้วก็รีบๆมาเลยนอกจากนี้เขายังพูดจาในลักษณะเยาะเย้ยด้วยคำพูดประชดประชันว่าผมกลัวจังเลยกลัวจนตัวสั่นเลย เพื่อแสดงออกว่าไม่รู้สึกหวั่นเกรงต่อคำวิพากษ์วิจารณ์หรือความไม่พอใจของคนไทย ในคลิปส่วนหลังซึ่งดูเหมือนจะถ่ายในเวลาที่ต่างกัน ชายคนเดิมได้กล่าวถ้อยคำที่รุนแรงและกระทบกระทั่งความรู้สึกมากยิ่งขึ้น โดยอ้างถึงสถานการณ์บริเวณชายแดนและทหารไทยด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จและมีเจตนาปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากชาวเน็ตไทยซึ่งส่วนใหญ่แสดงความไม่พอใจต่อพฤติกรรมที่ก้าวร้าวและคำพูดที่ดูหมิ่นพร้อมทั้งเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบชายคนดังกล่าวเนื่องจากเป็นการกระทำที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งและความไม่ปลอดภัยในพื้นที่
อยู่ใกล้ๆทหารเรือแล้วก็รีบๆมาเลยผมกลัวจังเลย แม่แล้วก็แล้วอยากทำอะไรผม ฮะ ผมพูดแค่นี้ กลัวจังเลยเนี่ยกลัวอย่างตัวสั่นเลย มาเอาทหารของพวกมึงอยู่ชายแดนด้วยประมาณ เจ็ดพันเกือบหมื่นอ่ะเกือบหมื่นศพเลยมาเอาเลย แม่งขณะเขาบ้านเมืองเมืองเงียบกริบเลย